สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Black Dog นะ ผมจะพยายามลงคลิปทุกๆ ตอนเที่ยงกับหกโมงเย็นนะครับ ผมจะลงเวลานี้นะครับ อย่างน้อยหนึ่งคลิปนะ โอเค เราก็จะมาแชร์เทคนิคการเล่นอย่างน้อยเราต้องทำเป็นแน่ ๆนะครับ ผมเทคนิคทุกอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือการ B hop นะครับผมโอเค หลักๆ ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือการกระโดดก่อนนะครับผม คือกดกระโดดก่อน แล้วกดสไลด์ สไลด์ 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 คือกะจังหวะให้ได้นะครับ อันนี้ควรที่จะฝึกนะ คือใครหลาย ๆ คนอยากจะเก่งอ่ะ ควรที่จะมาฝึกในห้อง room ไว้นะครับผม ควรที่จะมาฝึกไว้อย่างยิ่งเลยนะครับ ทุก ๆ อย่างเลยนะครับ ควรที่จะมาลองฝึกในนี้ก่อนนะครับ อย่าพยายามไปเล่นในโหมด rank หรือ ที ดี เอ็ม หรือโหมดทั่วไปก่อนนะครับ ให้มาฝึกในการ movement หรือการเดินการยิงอะไรในห้องนี้ก่อนนะครับ มันจะเป็นประโยชน์ให้กับพวกเราได้อย่างมากเลยนะครับผม โอเค การทำ B-hop ก็คือการกะจังหวะกระโดดเองนะครับผม กะจังหวะเสียงคือการเนี่ยดูแอนิเมชันง่ายๆนะครับ อันนี้ผมจะไม่พูดอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าผมเคยสอนแล้วนะครับผม อันนี้ ต่อมาก็คือการทำ B-hop และเลี้ยวนะครับ ก็คือการหัน gyro ไปในฝั่งที่เราอยากจะไปนะครับ หรือการกด touch จอให้หันในมุมที่เราต้องการจะไปนะครับ รวมบวกกับการหันลูกกลิ้งด้วยนะครับ พยายามสังเกตลูกกลิ้งเห็นไหมโอเค หลักง่ายๆ คืออย่าเพิ่งกระโดดก็ได้ครับทำแค่การสไลด์สไลด์แล้วเลี้ยวก่อนก็ได้นะ เนี่ยสไลด์แล้วเลี้ยว สไลด์สไลด์สไลด์แล้วเลี้ยว หัดทำแบบนี้ไปก่อนนะครับ มันจะทำให้เราแบบพื้นฐานในการเลี้ยวง่ายขึ้นนะครับ นี่กดสไลด์สไลด์สไลด์แล้วก็หันหันหัวเลี้ยวนะครับ เห็นไหมอ่า ให้ทำอย่างนี้มันจะง่ายนะครับ ไม่ต้องแบบทำตรงๆ แล้วก็สไลด์สไลด์เลี้ยว อันนั้นก็ทำได้นะครับ แต่ว่าทำแบบนี้จะทำให้เราไปได้เร็วกว่านะครับ นี่แล้วก็มาเริ่มตรงนี้ อีกรอบหนึ่งเนี่ยเห็นไหมเนี่ยหัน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 นี่ฝึกอย่างนี้ก่อนนะครับ สไลด์แล้วหัน อ่า แล้วต่อมาเราก็มาลองดูว่า เออ เราพอเลี้ยวได้ไหม พอเราทำจนแบบอ๋อพอได้แล้วอะไรเงี้ย เออ นี่ทำแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว อ่า ลองดูเห็นไหมอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งแบบนี้มันสามารถทำแล้วถอยหลังได้นะครับ ก็ทำเหมือนไปข้างหน้าเหมือนกันนะครับ แต่กดลูกกลิ้งถอยหลังเองนะครับผม อ่า นี่เห็นไหมเลี้ยวแล้ว ต่อมาก็ทำดูครับปึ๊บเลี้ยวเห็นไหมก็คือหันจอ อันนี้ผมใช้ gyro ในการหันนะครับ แต่ใครจะสามารถใช้ทัชจอหันก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ถนัดนะครับ ผม พื้นฐานก็คือทำทำที่สั้นๆก่อนครับ ต่อมาก็คือการทำ wall jump นะครับผม หลักการทำก็ง่ายเหมือนกันนะครับ ผมสังเกตลูกกลิ้ง ให้กดพอชิดกำแพงตอนกดกระโดดจังหวะกระโดดให้ปล่อยลูกกลิ้งนะครับ เห็นไหมอ่าปึ๊บปล่อยเห็นไหมแล้วกดกระโดดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้มันเด้งกดกระโดดเด้งอีกรอบหนึ่งเห็นไหมแค่นั้นนะครับ หันหน้าเฉียงเข้ากำแพงได้นะครับ แต่บางมุมนะครับ ผมบางมุมนะ มันสามารถทำเทคนิคอันนี้สามารถทำให้เราแบบว่า เอ่อ movement หรือการขยับเคลื่อนที่ได้ดีนะครับผม อันนี้ควรที่จะฝึกไว้เหมือนกันนะครับผม อันนี้ควรที่จะฝึกไว้นะ ลองฝึกไว้นะครับผม ไม่ยากนะทุกคนทำอะไรแบบนี้ครับ แค่เราควรจะฝึกนะครับ อืม เห็นไหม อ่า แล้วจะมีจังหวะแบบเข้าทำด้วยนะครับผม แบบ เออ สมมุติว่าศัตรูอยู่ทางซ้ายอย่างเงี้ย เออ เนี่ย มันสามารถที่จะหมุนเข้ามาแบบยิงศัตรูได้นะครับ แต่ถ้าเราเลียมเล็งตรงที่เหลี่ยมที่มันอยู่นะครับ มันจะสามารถที่จะแบบเนี่ยสั้นๆแล้วมาอยู่ข้างหลังศัตรูได้นะครับผม ต่อมาก็คือการปีนนะครับ ปีนให้มันเร็วนะครับ ก็ทำเหมือนเมื่อกี้นี้เลยครับ กด กดกระโดดแล้วปล่อยลูกกลิ้งนะครับ แล้วกดเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ อย่ากดกระโดดแล้ว เคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ มันจะปีนแบบเมื่อกี้นี้เห็นปะอ่า ให้กดกระโดดแล้วปล่อยลูกกลิ้งแล้วกดกระโดดแล้วเคลื่อนไปข้างหน้าครับ อืม ง่ายๆเลยอันนี้ อ่า จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมมันจะปีนได้เร็วนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปสโลว์คลิปดูนะ ให้สังเกตปุ่มลูกกลิ้งกับปุ่มกระโดดเอาไว้นะครับ ต่อมาก็เป็นเทคนิคการยิงในระยะใกล้นะครับ เอ่อ การกระโดดกับการนั่งยองยิงนะครับผม คือเป้าอ่ะมันจะเป็นเป้าที่ไม่ได้ใหญ่มากเหมือนเกมอื่นนะครับ เป้าเกมนี้มันจะเล็กมากนะครับ สามารถที่จะแบบเนี่ย คือทักษะก็คือผมอยากให้ทุกคนแบบมายิงข้างในเอาดีกว่านะครับ มีคนแบบพี่สอนวิธีการกระโดดนั่งยิงอะไรอย่างนี้บ้าง ผมว่าทุกคนต้องมายิงข้างในเองครับเนี่ย มันก็ไม่ได้ยากมากนะครับ วิธียิง เวลาขึ้น scope ก็ถ้าระยะไกลมากแล้วก็ควรที่จะขึ้น scope ยิงนะครับ แต่ระยะระยะใกล้ๆแล้วก็ ไม่ต้องขึ้น scope ได้นะครับ ต่อมาก็คือของแต่งทองนะครับ มันสามารถช่วย เรื่อง reload mag ได้นะครับ เห็นไหม อันนี้ผมจะไปแบบเร็วๆเลยนะครับผม อืม ก็ตั้งใจฟังดูดีๆนะครับ เนี่ยเห็นไหม แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือการยิงนะครับ ยิงลูกกระสุนไม่หมด มันจะโหลดลูกได้เร็วกว่า ยิงแล้วลูกกระสุนหมดนะครับผม เห็นไหมพอยิงลูกกระสุนหมด หนึ่งจุดแปด แต่ยิงแบบลูกกระสุนไม่หมดมันจะ หนึ่งจุดสี่ นะครับ อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆนะครับผมสำหรับการยิงนะ โอเค ต่อมาคือการยิงที่หัวไหล่นะครับผม คือไอเนี้ยถ้าเรากดโหมด เอฟ พี พี อ่ะมันไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะครับผม ไอโหมดเล็งหัวไหล่นะครับ อันนี้ผมก็เปิดแบบคลาสสิกเอานะครับ ให้มันแบบมันก็เล็งเองบ้างนะบางที อืม ไม่ได้เปิดเอาไว้นะครับเห็นปะมันก็เหมือนขึ้นให้เองนะอันเนี้ย อืม โอเค ทักษะก็ประมาณนี้ก็เพียงพอที่จะขึ้น Predator ได้แล้วครับ ขอแค่มีเวลาเล่นมากพอก็พอนะครับ แต่แบ่งเวลาเล่นดีๆนะครับ แนะนำให้เก็บ ที พี พี นะครับ เพราะว่าคนเก็บไม่ค่อยเยอะนะครับผม ก็จบเท่านี้นะครับสำหรับเทคนิคการเล่นนะทุกคน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย